บทเรียนนี้นะคะเป็นการเรียนรู้ถึงวิธีการสร้าง concept ของแบรนด์นะคะ ซึ่งจะช่วยดึงดูดให้ลูกค้าสนใจสินค้าของเรามากยิ่งขึ้น จะเป็นยังไงไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เราก็เริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบเหมือนกัน คือเราเป็นคนที่ชอบต้นไม้อะค่ะ ต้นไผ่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในต้นไม้ที่เราชอบ เพราะว่าเรารู้สึกว่าต้นไผ่มันเติบโตเร็วนะ แล้วก็สวย เวลาที่มันโดนลมอะเราก็เลยคิดว่า ชื่อชาไข่มุกแบมบูเนี่ยมันก็คงจะดูเก๋ๆดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยตั้งหลักจากคำว่าแบมบูก่อน แต่ทีเนี้ยไม่ใช่ว่าเราได้แบมบูแล้วเราจะใช้เลยเนาะ เราก็มีวิธีการไปหาว่าเอ้ยมีใครใช้ชื่อนี้แล้วหรือยังค่ะ ก็ลอง search ดูก็ปรากฏว่าก็มีคนใช้แล้ว แต่ว่า เขาเรียกอะไรแบมบูชาไข่มุกเนี่ยยังไม่มีเฟิร์นก็เลยเลือกใช้แบมบูชาไข่มุกแบบตรงๆเลยอะค่ะ ในการสร้างตัวตนผ่านโลโก้อะค่ะ คือเราตั้งใจว่าโลโก้ของเราอะ มันต้องคนเห็นและจำเราได้ค่ะ เราก็เลยออกแบบโดยอิงกับชื่อแบรนด์ แล้วก็เลือกใช้สีตามธรรมชาติเลยค่ะ อย่างเช่น ต้นไผ่เป็นสีเขียวใช่ไหม เราก็เน้นสีเขียวเป็นหลัก เราวาดมือก่อนว่าแบบเราอยากให้มันเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ดีไซน์เอา แล้วก็ไปทำใน Photoshop ก็แก้หลายครั้งกว่าจะออกมาเป็นที่เราใช้ในปัจจุบัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสร้างตัวตนก็คือ story เรื่องราวของแบมบูอะค่ะ เราพยายามแบบใช้คำสโลแกนสั้นๆนะคะ เพื่อแบบเป็นคำพูดติดปากของแบรนด์แบมบูอะค่ะ PR กับลูกค้าว่าเนี่ยแบมบูมันมีที่มาที่ไปแบบนี้นะอะไรเงี้ย คือดึงให้คนอยากรู้จักเรามากขึ้นนะคะ เราก็จะใช้วิธีการสื่อสาร ในเพจ Facebook ของเราไปเลยว่าแบมบูชาไข่มุกมีที่มาที่ไปยังไง เฟิร์นก็จะเขาเรียกอะไรไปหา reference ค่ะจากใน Pinterest ดูว่าเอ้ยตอนนี้มันเทรนด์ชานมไข่มุกอะเขาใช้แบบขวดแบบไหนกัน ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นขวดกลมหรือว่าแบบอย่างที่เราเห็นแบรนด์ดังๆทั่วไปอะค่ะ ทีเนี้ยมันจะมีขวดแบบหนึ่งคือขวดแบบที่เฟิร์นใช้มันจะเป็นแบบแบนเหลี่ยมอะค่ะ ยังไม่มีใครใช้เฟิร์นก็เลย เลือกแบบนี้แล้วก็ลองไปหาดูว่ามันมีแหล่งมีที่ไหนที่รับทำแบบนี้บ้างเราก็เอาตัวอย่างไปให้เขาดูอะค่ะ คือตอนนั้นก็ลองเข้าไปดูใน Shopee Lazada อย่างเงี้ยทั่วไปอะค่ะ ก็เจอร้านร้านหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ดีลกับเขาว่าเราอยากได้ขวดแบบนี้นะคะ พอจะทำให้ได้ไหม เขาก็ทำให้เราได้ แล้วเราก็ใช้ขวดแบบนั้นนะคะมาตั้งแต่ต้นเลย ซึ่งผลตอบรับอะค่ะ ก็คือลูกค้าก็จะจำเราได้ เขาก็จะแบบว่าบอกกับเราว่ายังไม่เคยเห็นใครใช้เลยนะ สวยดี สิ่งสำคัญก็คือมันต้องเป็นแบบเอกลักษณ์อะเป็นที่ที่แบบยังไม่มีใครใช้หรือเป็นชื่อที่คนมองแล้วแบบเฮ้ยอยากรู้จักเรามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะในมุมมองของเราเรามองว่า มันจะช่วยสร้างความจดจำให้กับลูกค้าค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วสินค้าหนึ่งอย่างเนี่ยมันมีคนขายเยอะแยะมากมายเลยถ้าเราไม่มีชื่อไม่มีแบรนด์ของเราอะค่ะมันก็อาจจะทำให้ลูกค้าจำเราไม่ได้
สำหรับบทเรียนนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ บทเรียนต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องราวของช่องทางการขายของผ่าน Facebook แล้วก็ IG นะคะ ไปติดตามได้ในบทเรียนถัดไปเลยค่ะ